สวัสดีครับ เอฟ ซี ช่องคุณลำใยพระสมเด็จ วันนี้เราอยู่หน้าวัดพัฒนาธรรมารามนะครับ บ้านด่านช่องจอม ตำบลด่าน อำเภอกาบเชิง จังหวัดสุรินทร์นะครับ นี่ครับ หน้าวัดก็จะมีป้ายขอเรียนเชิญท่านผู้มีจิตศรัทธา ร่วมเป็นเจ้าภาพเทศมหาชาติประจำปีนะครับ นะครับ วันที่ สิบสามถึงสิบสี่ มีนาคม สองห้าหกเจ็ด นะครับนี่ครับ ท่านใดสนใจก็สอบถามเบอร์โทรนะครับ อยู่ด้านล่างนี้นะครับ มีเบอร์ติดต่อที่วัดได้เลยนะครับ สนใจที่จะ เป็นเจ้าภาพหรือว่าร่วมบุญนะครับ เทศมหาชาติประจำปีนะครับ ณ วัดพัฒนา ธรรมารามนะครับ นะครับ เอฟ ซี เข้ามาภายในวัดก็จะพบกับวิหารเพชร ประภาโสสร้างเมื่อพศสองห้าหกสามนะครับ ตั้งตระหง่านสวยงามนะครับ หน้าบันก็สวยงามครับ เรียกว่าเป็น ทรงรูปแบบที่แปลกนะครับ สวยนะครับ หน้าบันนี่สวยงามมากนะครับ นี่ครับ เราก็พา เอฟ ซี เรามาเที่ยวชมวัด นะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปกราบพระแล้วครับ หลวงพ่อพระพุทธไสย พระพุทธไสยญาตินะครับ วิหารเพชรประภาโสนะครับ หลวงพ่อใหญ่นะครับ สร้างเมื่อพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดนะครับนี่ครับ เดี๋ยวจะเข้าไปชมพร้อมๆกันเลยนะครับ ปางสีหาไสยญาตินะครับ วิธีนี่ครับ องค์เล็กท่านก็ จะอยู่ตรงนี้นะครับ เข้ามาด้านในก็นี่ครับ เราก็จะมากราบพระ ปรางสีหาไสยญาตินะครับหลวงพ่อใหญ่ ก็จะมีคาถามงกุฎพระพุทธเจ้านะครับ ตั้งนะโมสามจบนะครับนี่ครับ ท่านใดที่อยู่ใกล้เคียงก็ขอเชิญนะครับ วันที่ สิบสาม สิบสี่ มีนาคมมีงานนะครับ เรียกว่าเทศมหาชาตินะครับ ประจำปีนะครับ เข้ามากราบนมัสการขอพรนะครับ นี่ครับ เริ่มสร้างเมื่อปีพศสองห้าสองสามนะครับ เริ่มสร้างวันที่เจ็ดมกราคมนะครับ วันจันทร์แรมห้าค่ำเดือนสองปีวอกนะครับนี่ครับ ที่เริ่มมีการก่อสร้างนะครับ ท่านใดที่อยู่ใกล้เคียงก็ขอเชิญนะครับสักการะขอพร นี่ครับ วิหารสวยงามนะครับ มีกิจกรรมฝาผนังนะครับ นี่ครับ เป็นภาพพุทธประวัตินะครับจิตรกรรมฝาผนัง นี่ครับทรงม้ากันทกะนายชนะครับเพื่อออกผนวดนะครับ และนี้ก็จะปลงผมนะครับ บำเพ็ญบรรทุกกิรกิริยานะครับนี่ก็ เทวดาก็จะมา เรียกว่าดีดพิณ ก็จะได้สติแล้วก็ คงต้องเดินทางสายกลางก็เลยกลับมาฉันข้าวอีกรอบหนึ่งนะครับ นี่ครับนางสุชาดาถวายข้าวมธุปายาสนะครับ ท่านก็ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็สำเร็จพุทธนี่ครับ ดวงตาเห็นธรรมแล้วก็สำเร็จเป็นองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ก็เรียกว่าเสียงขันเสียงบาทนะครับ ถาดทองคำนะครับลงไปในแม่น้ำ ถาดนี้ก็ลอยทวนน้ำนะครับก็ได้สำเร็จเป็น องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับ เรียกเป็นพุทธประวัตินะครับจิตรกรรมฝาผนังนี่ครับ ขณะที่องค์ออกผนวดก็จะผจญกับมารต่างๆนะครับ ขณะที่พระองค์ท่านตรัสรู้แล้วก็ ที่แรกก็คิดว่าจะไม่โปรดใครนะครับแต่แล้วก็ต้อง เปรียบมนุษย์เหมือนบุคคลสี่เหล่านะครับ เหมือนบัวสี่เหล่า ที่อยู่ใต้โคลนตม อยู่ระหว่างกลางแล้วก็พ้นเหนือน้ำนี่ครับ นี่ก็คือปีมารผจญนะครับ นี่ก็มาเทศโปรดพระปัญจวัคคีย์ทั้งห้านะครับ อัญญาโกณทัญญาวัปปะปัตติยมหานามะอัจฉินะครับนี่ครับ นี่ก็แสดงพระธรรมเทศนานะครับ ธรรมจักรปวัตตน ธรรมจักรปวัตตนสูตรนะครับให้กับพระสงฆ์ที่มา พร้อมกันโดยที่ไม่ได้นัดหมายนะครับ นี่ครับ กิจกรรมฝาผนังสวยงามนะครับ นี่ก็ ช้างนาราคีรีตกมันนะครับ แต่พอมาอยู่หน้าพระพุทธเจ้าก็ หายจากการตกมันนะครับ นี่ครับเป็นสิ่งเรียกว่ามหัศจรรย์ นี่ก็องคุลิมานนะครับ วิ่งยังไงก็ไม่ทันพระพุทธเจ้านะครับสุดท้ายก็ต้องยอมแพ้ เข้ามาบวชในพุทธศาสนาจนสำเร็จพระอรหันต์นะครับ องคุลิมานนะครับ นี่ครับ นี่ทรงโปรดพระบิดานะครับ นี่ครับ เป็นภาพจิตรกรรมฝาผนังที่สวยงามมากนะครับนูนต่ำนะครับ หาชมได้ยากนะครับ ท่านใดที่อยู่ใกล้เคียงขอเชิญนะครับนี่ครับ วันนี้เรามาทำคลิปเพื่อที่จะให้กับ เอฟ ซี ได้ชมภาพจิตรกรรมฝาผนังนะครับ สวยงามครับหาชมได้ยากมากครับภาพนี้นะครับ มนุษย์ต้องอยู่กับธรรมชาตินะครับ ปางนี้ก็จะเป็นปางเป็นภาพที่ ปรินิพพานนะครับเสด็จพระปรินิพพาน ดับขันธปรินิพพานนะครับ นี่ก็จะเห็นนรกนะครับ นรกสวรรค์มีจริงนะครับนี่ครับ ผู้ที่ทำบาป นี่ก็คือผิดศีลข้อที่หนึ่งนะครับ นี่ครับผิดศีลข้อที่หนึ่งผิดศีลข้อที่สองนะครับ ผิดศีลข้อที่สามนะครับนี่ครับ ผู้ที่ผิดศีลข้อที่สามนี่ครับ เป็นภาพจิตรกรรมฝาผนังโนนต่ำนะครับ เรียกว่าหาชมได้ยากนะครับสวยงามมากครับสีสดใสนะครับ ท่านใดไม่เคยเห็นก็ขอเชิญนะครับที่วัด นี่ครับเป็นภาพจิตรกรรมฝาผนัง สูงแล้วก็นูนเรียกว่าสูงนูนต่ำนะครับ นี่ก็เรียกว่าปางประสูตินะครับ ประสูติแล้วก็ทรงเรียกว่าเสด็จไปทั้งหมดเจ็ด เจ็ดเก้านะครับนี่ครับ นี่พราหมณ์ก็ มาทำนายทายทักนะครับว่า ทรงจะเป็นพระพุทธเจ้าในอนาคตนะครับ เป็นภาพนูนต่ำสวยงามนะครับท่านใดที่อยู่ใกล้เคียงก็ขอเชิญนะครับ มาเยี่ยมชมได้นะครับ นี่ครับก่อนที่จะออกผนวดนะครับ ก็จะเห็นนางสนมนมในทั้งหลายนี่ก็หลับไหลไปโดยไม่รู้สึกตัวนะครับ เห็นแล้วก็เป็นภาพที่เรียกว่าไม่สวยงาม นี่ครับ ก็เลยเกิดอาการสังเวชเกิดขึ้นนะครับพระองค์ท่านก็เลยเสด็จ ออกผนวดนะครับ ส่งมากันตกะนายชนะนี่ครับไปแล้วครับ นี่ครับผมผมก็เสด็จนะครับ รอบข้ามกำแพงด้านล่างก็จะมีภาพนูนต่ำนะครับ มีภาพเทวดานะครับ ในอิริยาบถต่างๆนะครับ ท่านใดที่อยู่ใกล้เคียงก็ขอเชิญนะครับนะครับ สวยงามมากนะครับ ส่วนอีก นี่พระพุทธเจ้าบำเพ็ญบำทุกขกิริยาอยู่นะครับ ก็จะมีเทวดามาดีดพิณนะครับ พระองค์ท่านก็ได้สติแล้วก็ มาเดินทางสายกลางนะครับ สายท่านก็สำเร็จเป็นพระอรหันต์เป็นสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับนะครับ นางสุจดาก็ถวายข้าวมธุปายาสนะครับ เป็นภาพประวัติภาพนูนต่ำครับ นี่จะเป็นพระเวสสันดรชาดกนะครับ ก็ชูชกก็ นะครับ มีภาพพระเวสสันดรชาดกด้วยนะครับนะครับ ให้เราได้ศึกษาพุทธประวัตินะครับ พอชูชกได้แล้วก็ไปเฆี่ยนตีนะครับ นำกลับไปเป็นคนใช้นะครับนี่ครับ นี่ครับ ชูชกกินมากก็ท้องแตกครับ นี่ครับเป็นภาพพุทธประวัตินะครับ ให้เราได้ศึกษาได้เรียนรู้ครับพุทธประวัติ ท่านใดที่อยู่ใกล้เคียงก็ขอเชิญนะครับ เป็นวิหารที่สวยงามมากนะครับ มีพระพุทธสีหาไสยญาติอยู่นะครับ มากราบขอพรได้นะครับ ภายนอกวิหารก็ ที่หน้าบัน วิหารก็มีภาพนะครับ จิตรกรรม นูนต่ำเช่นเดียวกันนะครับ เนี่ยเป็นภาพที่เรียกว่าปาง ปรินิพพานนะครับ แล้วก็แสดงพระธรรมเทศนานะครับอีกบานหนึ่งนะครับ นี่ครับ ซุ้มหน้าต่างทุกบานก็จะมี ภาพพุทธประวัติภาพ ปางต่างๆนะครับ มันก็ขอจบคลิปนี้เพียงแค่นี้นะครับขอกดไลค์กดแชร์กดติดตาม นะครับภายในวัดก็จะร่มรื่นนะครับนะครับป่าไม้นะส่วนมากจะเป็นต้นตะเคียนนะครับต้นตะเคียนต้นยางนานะครับ ร่มรื่นเรียกว่า นี่ครับยางนาจะเขียวครับ สดใส มีชีวิตชีวานะครับ แม้แต่อากาศแห้งแล้งก็เขียวครับนี่ครับ ก็ขอจบคลิปนี้เพียงแค่นี้นะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับสวัสดีครับ